ยังไม่ได้ขอโทษเองแบบว่าจริงๆจังๆเลยแบบว่า
ทำไม
เออก็แบบว่าเพราะว่าไม่ได้คุยกันต่อหน้าด้วยตั้งแต่วันนั้นก็คือแบบ อะไรอะ เสียใจนะเสียใจแบบว่าที่เออน่าจะคุยต่อหน้าด้วยเหมือนกันอะไรอย่างงี้
ไม่เป็นไร
มันคงเซนซิทีฟ
เอ้ย อืม
เป็นไร โอเอนะ
แต่เพราะสนิทนะถึงกล้าทะเลาะอะ <laughs> เพราะไม่สนิทมันจะไม่กล้าไม่กล้าแบบเออทะเลาะอะไรอย่างงี้ อ้าวมีมามีมา
เอาน้ำไหม ไป
<laughs>